นะมัตถุรัตนตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอความเจริญในศีลในธรรมจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม ที่ได้มาร่วมในการทำบุญในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ เอาวางมือลงนะ เก้าโมงจะสิบโมงแล้ว แต่ว่าสายก็สายพอสมควร แต่ว่าก็ยังไม่สายมาก แต่ลูกหลานก็คงจะ เหนื่อยเพลีย เพราะว่าต้องมาอยู่วัด ต้องมาอดนอน แล้วก็อบรม จริงก็เป็น เรื่องที่น่าสงสารอยู่นะ เพราะว่า บางทีบางครั้งนี่มันทรมาน มันไม่ได้ตามใจตนเอง แต่ว่าให้ลูกหลานได้รู้ว่าการที่เราทำตามใจตนเองเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่นำเราไปสู่การทำลายตนเอง จำไว้ ถ้าเราตามใจตนเอง โดยที่เราไม่มีสติปัญญา การตามใจตนเองก็จะทำลายตนเอง ซึ่งพวกเราเนี่ยเป็นอนาคต เป็นความหวังของพ่อแม่ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ จะเรียกว่ามีความสวยงาม มีความเจริญ รอคอยพวกเราอยู่ แต่ว่าเราทำอะไรตามใจตนเอง เอาแต่ใจตนเอง เราก็จะทำลายตนเอง โดยที่ไม่รู้ตัว หรือว่ารู้ตัว คนที่จะสำเร็จ คนที่จะเจริญ เขาต้องผ่านการฝึก ผ่านการอบรม ในการที่จะพัฒนา ถ้าใครมีความอ่อนแอ ถ้าใครเป็นคนขี้เกียจ แล้วก็ไม่ฝึกตน คนนั้นก็จะนำตนไปสู่ความทุกข์ นำตนไปสู่ความเดือดร้อน นำตนไปสู่ ความลำบาก ในอนาคตในชีวิตของพวกเรา ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงต้อง เข้มแข็งอดทน ไม่ตามใจตนเอง การเป็นระเบียบเนี่ยมันเป็นความงดงามมันเป็นอนาคต เอาวอลลุ่มขึ้นอีกนิดนึง ถ้าเราแบบไม่ฝืนใจตนเองหรือไม่ห้ามใจตนเอง มันจะเคยชิน และถ้าเราไม่รู้จัก ยอมรับความจริงยอมรับความผิดพลาด การที่เราจะสามารถแก้ไขตนเองพัฒนาตนเองเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมาก ฉะนั้นพวกเราที่ได้มาอบรม ที่มีวิทยากรคอยบอกคอยแนะนำ หรือว่าให้เราได้เกิดความรู้ เกิดสติปัญญา อันนี้จึงเป็นความโชคดี ถ้าเราแบบเป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งมีความอดทน ไม่ตามใจตนเอง การที่เราจะสามารถทำลาย ความอะไรที่มันไม่ดี คือมันจะเป็นสองลักษณะ คือถ้าพวกเราตามใจตนเอง เอาแต่ใจตนเอง การตามใจตนเองก็จะทำลายตัวเรา ก็คือทำลายตนเอง แต่ถ้าเราไม่ตามใจตนเอง ในการที่จะไปเล่นไปเที่ยวหรือว่าไปสนุกสนาน อะไรที่ไม่มีประโยชน์ เราก็จะทำลายความไม่ดีในตนเอง ทำลายความขี้เกียจ ทำลายความล้มเหลว สามารถที่จะทำให้ตนเองเกิดความเจริญเกิดความสำเร็จได้ ฉะนั้นเราจะเลือกเอา ว่าเราจะทำลายตนเอง ด้วยการเอาแต่ใจตนเองหรือว่าตามใจตนเอง หรือว่าเราจะทำลายความทุกข์ ทำลายความล้มเหลว หรือว่าอะไรที่มันจะเกิดปัญหาในชีวิตของพวกเรา อันนี้เป็นอะไรที่เราจะต้องเลือก ซึ่งไม่มีใครทำให้เราได้ดีเท่าตัวเรา และการเป็นอยู่ร่วมกันการเป็นอยู่กับครูบาอาจารย์เนี่ย การที่เราจะต้องอยู่ในระบบระเบียบเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญ บางครั้งถ้าเราไม่มีระเบียบ การที่เราจะแสดงออกถึงพลัง หรือว่าความสมัครสมานสามัคคีนี่ การที่เราจะนำไปสู่ความสำเร็จความเจริญเนี่ยก็เป็นเรื่องยากมาก ถ้าว่าครูบาอาจารย์ก็ดีพ่อแม่ก็ดี ที่ท่านไม่อยากดุไม่อยากว่า ไม่อยากตักเตือน ถ้าไม่จำเป็น หรือแม้จะลงโทษ แต่ว่าบางทีมันจำเป็น ถ้าเราไม่มีการลงโทษ ถ้าเราไม่มีการตักเตือน เราก็จะกลายเป็นคนไม่มีระเบียบ หรือว่าบางครั้งก็กลายเป็นคนที่เกเร บางครั้งก็จะเป็นการทำลายอนาคตของเรา บางครั้งพ่อแม่นี่ต้อง ต้องด่าลูกด้วยน้ำตา ต้องลงโทษลูกด้วยน้ำตา พระอาจารย์อยู่ลพบุรี วันหนึ่งมีโยมมามากราบมาทำบุญเนี่ยนะ สักพักหนึ่งโยมก็รับโทรศัพท์ พอรับโทรศัพท์โยมก็พูด ได้ยินบอกว่า เออ เดี๋ยว เดี๋ยวจะรีบกลับ เดี๋ยวจะรีบไปช่วยว่างั้น พอวางโทรศัพท์โยมก็เลยเล่าให้ฟังว่า โยมข้างบ้าน โทรมาบอกขอให้กลับไปไปช่วยด้วย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยลูกกำลังอาละวาด ลูกติดยา ขอเงินไม่ได้อาละวาด ทั้งสิ่งของอะไรต่างๆแบบทำลาย ทำลายจะตีพ่อตีแม่ด้วย โยมก็เลยต้องรีบกลับ พอโยมรีบกลับไปทำยังไง พ่อแม่ก็บอกว่า ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว เพราะว่าถ้าแบบ เมายามาก็บางทีก็ จะฆ่าพ่อจะฆ่าแม่ พ่อแม่ต้องหนี จนไม่รู้ทำยังไง อันนี้ก็ ขอเงินไม่ได้ ก็เลยแบบไม่พอใจ ไปมาไม่รู้ทำยังไง พ่อกับแม่กับโยมที่ไปนะ ต้องโทรศัพท์ไปเรียกตำรวจ ขอความช่วยเหลือจากตำรวจ ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดมากเลยนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าพ่อแม่ ต้องให้ตำรวจมาจับลูกตนเอง พอโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจ ตำรวจก็มา พอตำรวจมาเขาก็ทำตามหน้าที่เขา เขาก็เข้าไปควบคุม ชาร์จจับล็อก ลูกก็ร้องด่า ด่าทั้งพ่อแม่ ด่าทั้งตำรวจ ว่าพ่อแม่ไม่รัก พ่อแม่ไม่ดี ขอเงินแค่นี้ก็ไม่ได้ พ่อแม่ทำไมแบบไม่รัก ด่าสารพัดด่า พ่อแม่ก็ยืนร้องไห้ เห็นตำรวจเอากุญแจมือใส่ลูกจับ แล้วก็เอาไปโรงพักไปขัง จนไปมาเขาต้องส่งไปที่คุมประพฤติ พ่อแม่ก็ไปเยี่ยมนะ ลูกก็ยังด่าพ่อด่าแม่พ่อแม่เอาข้าวไปให้ เอาเงินไปให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยดูลูกให้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าปล่อยออกมาก็จะมาฆ่าพ่อฆ่าแม่อีก พ่อแม่ต้องแบบเจ็บปวดมาก มองลูกด้วยน้ำตา ร้องไห้สงสารลูกก็สงสาร แต่ถ้าจะปล่อยลูกไว้อย่างนั้น ลูกก็จะเสียคนมากกว่านั้น ลูกก็จะทำบาปมากกว่านั้น อาจจะฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็ได้ อันนี้เป็นอะไรที่แบบ น่าสงสารมาก ฉะนั้นบางครั้งบางทีนี่ พ่อแม่ที่ว่าเรา ดุเราตำหนิเรา หรือแม้แต่บางครั้งเตือนเราเนี่ย เพราะว่าพ่อแม่รัก เพราะว่าพ่อแม่เป็นห่วง นี่มีเด็กอยู่บ้านใกล้ๆ วันหนึ่งพระอาจารย์ไปเทศ พอไปเทศก็เทศเรื่องพระคุณพ่อแม่เรื่องความรักของพ่อแม่ เรื่องของลูกที่จะต้องตอกย้ำความกตัญญู พอพระอาจารย์เทศไป มีโยมคนหนึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆนะข้างหน้า มาฟังเทศ นั่งไปแกก็ร้องไห้ ทีแรกแกก็ร้องแบบธรรมดาน้ำตาไหล สักพักหนึ่งแกร้องสะอื้นจนจนเพื่อนต้องมาจับไว้ จนพระอาจารย์ก็ตกใจเหมือนกันเอ๊ะทำไมโยมร้องไห้ขนาดนี้ พอพระอาจารย์เทศเสร็จ ก็เลยถามพระ โยมที่แกนั่งร้องไห้เนี่ยแกเป็นอะไรทำไมแกร้องไห้ขนาดนั้น โยมที่ร้องไห้เนี่ยแก ลูกแกตาย แกคิดถึงลูกแกว่างั้นพระอาจารย์ก็เลยถามว่า ลูกแกเป็นอะไรถึงตาย ลูกแกกำลังเรียนอยู่ม สี่ จบม สามก็ขึ้นม สี่ พอเรียนไปเรียนมา ไม่ไปโรงเรียน จนครูที่โรงเรียนเขาส่งหนังสือมาแจ้งผู้ปกครองว่า ตั้งแต่ขึ้นม สี่ มานี่ แรกๆก็มาโรงเรียนพอไปมาก็หายไปเลย ไม่รู้ว่าไปไหนขอให้ให้จัดการกับ ลูกด้วยว่า ถ้าไม่มาโรงเรียนก็จะไม่มีสิทธิ์สอบนะ พอตอนเย็นลูกกลับมาจากโรงเรียนพ่อก็เรียกมาถาม ใช่ว่ามึงไปโรงเรียนมึงคือบ่ได้ไปโรงเรียนบอกครูคือส่งหนังสือมา ลูกก็บอกว่าไปค่อยไปอยู่ไปยังไงนี่นี่จดหมายอยู่ท่าน พอไปมาลูกก็ยอมรับว่า ไปบ้างไม่ไปบ้าง ก็ไปเที่ยวเนี่ย ก็ไปกับเพื่อน พ่อก็ตำหนิก็ว่า ทำอย่างนี้ได้ยังไงทำไมไม่ไปโรงเรียนทำไมเกเร แล้วก็ติดเพื่อน ไปเที่ยวกับเพื่อน ไปเที่ยวตลาดนัดพนมไพร พอไปมาทีนี้ พ่อก็ว่าแม่ก็ว่า พอถูกดุถูกด่าทำยังไงด้วย หนีเขา หนีไปกับเพื่อน แล้วเพื่อนนั้นก็ไม่ใช่เพื่อนนักเรียนนะเพื่อนที่ไม่ได้เรียนหนังสือเป็นผู้ชาย หนีไปกรุงเทพ โดยที่ไม่บอกพ่อบอกแม่ พ่อแม่ก็ตามหา จนไปมาสอบถามก็รู้ว่าลูกตนเองนี่ หนีตามผู้ชาย แล้วก็พากันไปทำงาน ไม่ได้ทำงานหรอกจะไปหางานทำ ก็เลยไปขออยู่กับญาติ ที่กรุงเทพ พอพ่อรู้พ่อก็ตามไปเลย ไปกับพี่ชายก็ไปตาม เพราะว่าเป็นห่วงลูกมาก พอไปตามลูกก็ไปเห็นลูก อยู่ในห้องเช่ากับเพื่อนที่เป็นผู้ชาย ก็แฟนนั่นแหละ ไปอยู่ด้วยกัน พอเห็นลูกแค่นั้นพ่อก็แบบ ด้วยความโมโหแล้ว มันมันก็อดไม่ได้ ก็เลยแบบ จะว่าตีลูกก็ใช่ตีลูก แต่ก็ไม่ได้ตีแรงตีอะไรหรอก แต่ก็ตีด้วยความโมโห ก็เลยแบบ พากลับมาบ้าน พอกลับมาบ้านลูกแบบ เสียใจน้อยใจว่าทำไมพ่อต้องตีทำไม มีแต่คนว่ามีแต่คนดุอะไร อยู่ในห้องแล้ว แม่ต้องเอาข้าวไปให้กินเกือบทุกวัน จนอยู่บ้านมาประมาณไม่ไม่ถึงสิบวัน ปรากฏว่าวันหนึ่งเงียบ แม่ก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมวันนี้มันมันเงียบไม่เห็นออกมาไม่เห็นอะไร ปกติก็ไม่ค่อยออกอยู่แล้ว แม่ก็เลยไปเรียก พอไปเรียกแล้วก็ไม่มีเสียง พอพ่อกลับมากับพี่ชายกลับมาก็บอกว่าหมูนเป็นหยังวะท่านตั้งแต่เช้ามาเนี่ยบ่ได้ยินเสียงบ่ได้หยังเอิ้นมันก็บ่ อันนี้เอาข้าวไปให้กินมันก็บ่เอียงมิดซีรีจังมันเป็นหยังวะท่าน พี่ชายกับพ่อก็เลยไปเรียก ก็ไม่มีเสียงตอบ ตกใจว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรหรือเปล่า พ่อก็เลยไปเอาค้อนมางัด เปิดประตูเอาขีมมางัด พอเปิดประตูออกมาเป็นยังไง ปรากฏว่าลูกสาวผูกคอตาย พ่อกับแม่เห็นวิ่งไป พ่อกับพี่ชายไปแก้เชือกออก แม่นี่เข่าอ่อนเลย เข่าอ่อนทรุดลงร้องไห้ พอแก้เชือกออกมาช่วยกันปั๊มหัวใจ ปั๊มยังไงก็ไม่ฟื้น ไม่รู้ว่าตายตั้งแต่เมื่อไหร่ โยมเขาเล่าให้ฟังว่าแม่นี่ร้องไห้ชนิดที่ว่า คลานไปกอดลูก ไปกอดศพร้องไห้อีหลาเอ้ยเจ้ายังคือคือสันเจ้าเป็นยังคือคือจังซี่ พอลูกตายแล้วแม่แกก็คิดถึง ส่วนหนึ่งก็ด้วยความรักด้วยความเป็นห่วงแต่ว่าลูกไม่เข้าใจ ไปมาลูกก็เลยน้อยใจ ผูกคอตาย อันนี้เป็นอะไรที่แบบ น่าหดหู่มากเลย พอลูกบางคนเนี่ย ไม่ได้คิดว่าที่พ่อแม่เตือนพ่อแม่บอกแม้แต่ครูบาอาจารย์เตือนเพราะว่าความรัก เพราะว่าความเป็นห่วง แต่ว่าบางคนก็คิดว่าพ่อแม่ไม่รักลูกคนอื่นเขาไปเล่นเขาไปเที่ยว เขาไปอะไรก็ยังได้ ทำไมเราจะไปไม่ได้ แต่ลูกหลานไม่รู้หรอกว่า พ่อแม่น่ะเจ็บปวดขนาดไหน ที่ต้อง ว่าที่ต้องดุ ที่ต้องลงโทษอะไรต่างๆฉะนั้นพวกเรามาอบรม เวลาเรากลับไปบ้าน ถ้าพ่อแม่ตำหนิพ่อแม่ว่าพ่อแม่ดุเราจะต้องคิดถึงหัวใจความรู้สึกของพ่อแม่ให้มากๆว่าไม่มีใครอยากด่าลูกตนเองหรอกไม่มีใครอยากลงโทษลูกตนเองหรอก เพราะว่าพ่อแม่เนี่ย มีแต่ความรัก มีแต่ความห่วงใยเพราะลูกเนี่ยเปลี่ยนดวงตาเหมือนเป็นดวงใจ ที่อาจารย์พูดว่า จ้าง บางทีบางคนแบบ ต้องให้คนมาควบคุมมาดูแล หรือบางทีก็ต้องให้ตำรวจมาจับลูกตนเองนี่โอ้มันมันเจ็บปวดมากเลยนะ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี้เป็นความหวังเป็นอนาคตของพ่อแม่ ขอเราได้อดทน อะไรที่เคยผิดพลาดอะไรที่เคยเกเร พวกเรานี่ ถือว่าโชคดีนะ แล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้สามวันนี่ก็เก่งเลย ถือว่าเก่งอยู่ พอบางโรงเรียนเนี่ยขออภัยนะ หนีกลับก็มีคุณครู คือบางคนมันไม่เอาอะไรเลยเอา เราอยากให้ดีเราช่วยอยากให้รู้จักอะไรดีอะไร ถูกอะไรผิดบางทีพอมันถูกแบบ อบรมถูกอะไรแบบ คือมันไม่ไม่ได้ตามใจตัวเองหนีกลับ โมมีรถกลับมันก็ยากกลับเอา ไม่สำเร็จเอา อ่า โมอยู่ละเพิ่นมา กลับไปโรงเรียนทีนี้มันก็ไม่เอาอะไรอีกมัน ไม่เรียนก็ได้มา หมด ไม่ได้คิดว่าเราอยากให้เรียนอยากให้แบบมีความรู้ไม่เรียนก็ได้ว่าโมเรียนอยู่นี่ไปเรียนโมอื่นก็ได้ว่า พ่อแม่อยากให้เรียนโมเรียนมันว่า โมอยากไปโรงเรียนมันนะ ใครจะว่าอะไรยังไงมันก็ไม่เอา ไปมาสุดท้ายเป็นไง มันได้ไปอยู่ไหนที่นี่พูด สถานพิพิธพินิจไปอยู่คุก สุดท้ายก็เลยกลายเป็น ชีวิตที่แบบ เลวร้ายกลายเป็นคนแบบไม่มีอนาคต แต่ลูกหลานนี่ยังดีเนี่ยยังอยู่ได้ยังอดได้ทนได้ แล้ววันนี้ก็จะได้กลับบ้านแล้วนะ กลับไปนี่จะได้ไปชดเชย นอนแก้แค้น กลับไปนอนแก้แค้น แล้วก็กลับไปกินแก้แค้น มีเท่าไหร่จัดนะจัดเต็ม ฉลอง พ้นจากนรก <laughs> อย่างนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่เนาะ ถือว่าเราก็ เก่งแล้วนะอยู่ได้จนถึงวันสุดท้าย อ่ะสิบโมงแล้วนะลิมิตไว้สิบโมง กะขออนุโมทนากับพระคุณเจ้าคุณยาย ตลอดทางคณะครูอาจารย์ลูกหลานนักเรียน เอาตื่นโอ้โหสงบไวมากมาปฏิบัติไม่กี่วันเข้าสู่ความสงบได้เร็วมาก ตอนนี้ก็จะเริ่มเลียนแบบหลวงปู่แล้วนะ มาอยู่วันแรกนั่งขำหลวงปู่นั่ง หัวเราะ หลวงปู่เหงานอน หลวงปู่นั่งหลับ ตอนนี้พวกเราเริ่มเลียนแบบหลวงปู่แล้ว บางคนก็งอกงอกแล้ว ข้างหลังก็ฝันเลยหรือเปล่าไม่รู้ ฝันว่าได้กินเข่า ฝันว่าเดี๋ยวเมื่อ อันนี้ก็ให้เราได้อดทนนะได้เอาประโยชน์อ้าว กะขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรม ในคุณงามความดีในพระศาสนา จงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ สงสัยจะได้บวชนะสาธุดังๆนะ จะได้โกนหัวไม่รู้ตัวนะ นะเตรียมตรวจน้ำรับพร มันอยู่อีกสักสามวันได้ไหม เอาไหม ให้วิทยากรจัดเต็มเลยท่านี้ นะตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งใจอุทิศแผ่ส่วนบุญ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัจจิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา เยติโย วิวัญจัน วินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีที อายุโกภวะอภิวันทนาสีเลสเนจังวุฒัง ยิโน จัตตารโอ ธรรม วันตันติอายุวันโน สุขัง ภะลังอายุโท ภรัตโท เท โร วันนะโทปฏิภาณโท สุขัสสะทัตตา เมธาวีสุขังโส อธิคันจันติอายุง พรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ติกายุยะสวะโหติยาทายะ ทุปปัสสติ เต ภวตุสัพพมังคาราราคันตุสัพพเทวัตตาสัพพัง ทานุภาเวนัสทธาโส ทิภวัตตุเต ภวัตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวัตตาสัพพ มานุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเตภวัตุสัพพมังคารา ราคันตุสัพพเท วัตตาสัพพัง อานุภาเวนัสทธาโส ทิ ภา